ค่ะเซลอ้อมค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาสุราษฎร์ธานีค่ะกำลังจะบอกว่าใครที่หารถใช้งาน 4 ประตู ต้องเจ้าคันนี้เลยค่ะ
Again is Pupa on the beat, yeah.
TOYOTA HILUX VIGO 2.5J ปี 2013จด2014 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 418,000 บาท แต่จะบอกว่าเราไม่ขายค่ะ วันนี้เราขายแค่ 399,000 บาทเท่านั้น ไม่อยากพลาดรถดีๆ ต้องติดตามคลิปนี้เลยค่ะ และคันนี้เป็น 4 ประตูค่ะ มาพร้อมกับแม็กแต่งซิ่งยางใหม่ จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากระโปรงมากับพร้อมช่องลมใหม่ ขนาดใหญ่ขึ้น และที่สำคัญค่ะ ไฟหน้ามาใหม่เหมือนกันค่ะ เป็นแบบฮาโลเจน multi-reflector ค่ะ ทำให้ดูสวยงามหรูหรามากขึ้น ก่อนจะไปดูภายในนะคะ คันนี้อ้อมจะบอกว่า โปรดี โปรเด็ด โอเคจัดให้ แม็กใหม่ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น รับไปเลยแบบฟรี ๆ ไม่บวกเพิ่ม และสุดคุ้มอีกโปรค่ะ ขับฟรีนานสูงสุดถึง 90 วัน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะ มาที่ภายในกันค่ะ แผงคอนโซลด้านหน้าและเครื่องเล่น DVD เป็นดีไซน์รูปแบบใหม่ตามเอกลักษณ์ของรุ่นทำให้ดูโดดเด่นนะคะ แผงประตูด้านข้างจะเป็นสีเทาตัดสีดำ two-tone ทำให้ดูสวยงามมากขึ้นค่ะ ส่วนเบาะภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ด้ายสีแดงทำให้การดูแลรักษาง่ายขึ้น และการใช้งานง่ายขึ้นด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ TOYOTA HILUX VIGO Double Cab 2.5J ปี 2013จดปี 2014 ราคา 418,000 บาท อย่างที่บอกนะคะ เราไม่ขาย เราขายแค่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุณภาพคุ้มเกินราคา ออกรถกับเราวันนี้โอเคจัดให้ โปรเด็ดโปรจุก ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีพรบ ฟรีปรอ ฟรีภาษี และที่สำคัญค่ะ รับฟรีดอกเบี้ย 0%นานสูงสุด 12 เดือนค่ะ แค่ลูกค้าสนใจและออกรถกับเราวันนี้ รับไปเลยโปรสุดคุ้ม ออกง่าย ผ่อนสบาย ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนค่ะ ที่สำคัญโชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่สุราษฎร์ธานี สี่แยกบางใหญ่ ลงสะพานอยู่ซ้ายมือ ส่วนช่องทางออนไลน์นะคะ สามารถติดต่อเราได้ 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่า Line แอดนะคะ หรือว่าตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ